เลี้ยวบ่อเลี้ยว
นี่
เออใช่ใช่
นะนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแซงมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยแซงก่อนแซงก่อน โอเคครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Thebank เท็กซัสริก นะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในทุ่งนาแสนสวยให้ดู ถ่ายไปตากล้องถ่ายไป โอเคกลับมา เนี่ยขอพักเหนื่อยแป๊บนึงท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาขี่ bicycle คันนี้นะครับว่าผมจะตกเถียงนาหรือเปล่าไปดูกันไปรถแรงอยู่อู่รถอู่อยู่บ้านรถอันธพาลรูปปลอรถแม่ยายขาดเสื้อเงาเนี่ยส่วนเนี้ย เสือหมอบ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะโชว์ไก่โชว์กากให้ทุกคนดูนะครับว่าผมจะยกล้อจักรยานเนี่ยยาวเป็นกิโลเลยทุกคนไม่เชื่อผมใช่ไหม เดี๋ยวดูทั้งขาไปและขากลับไม่เอาล้อลงแต่กล้องหันไปทางนู้นเลยมึงหันมาทางกูทำไมเนี่ย งั้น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  มันมันมันพลาดท่านผู้ชมมันพลาด โอเคครับทุกคน มีคอนเทนต์ใหม่ ไอเด็กสามตัวเนี่ย
Nope.
มันมาท้าผมแข่งเว้ย โอเคเดี๋ยวมันมาท้าผมแข่งเดี๋ยวผมให้ดูหน้าพวกมันมีลูกผมมีหลานๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวผมให้ดูหน้าพวกมันทุกคนนี่นี่เห็นไหม ดูหน้าพวกมัน มีอะไรจะสั่งเสียก่อนตายไหมน้องเดิมพันอะไรเลยวันนี้ตะกินจักรยานกันป่ะกินจักรยาน
ไม่ได้
เอาดิกินได้กินจักรยานกันเอาไหม
ลงไปว่ายน้ำ
ลงว่ายน้ำเลยเหรอ เดี๋ยวจุดสตาร์ทอ่ะไม่ใช่ตรงนี้นะครับนู่นผมจะไปตรงนู้น แล้วแข่งมาจนถึงไอ้นี่ครับธงชาติไทยเรานะครับผมธงชาติตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยทุกคนดู เห็นไหมผมหันกล้องไม่ค่อยถนัดทุกคนมันจะตาลายเลยนะแต่แต่ตรงธงตรงนู้นเลยครับ แล้วมาถึงธงตรงนี้ธงสุดท้ายเนี่ยเป็นธงชาติไทยเนี่ยครับไปไปดูกันเดี๋ยวผมถือถ่ายแล้วกันเพราะมันไม่มีตากล้องนะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงเส้นไฟเอ้ย จุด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 สตาร์ททุกคนจุดสตาร์ทลมมันอาจจะแรงหน่อยนะมันเป่าผมไม่มีตังค์ซื้อกล้องอะครับผมได้แค่ใช้มือถือถ่ายอะครับ นี่นะทุกคนจำไว้นะโน่นไปแพ้โดดน้ำ
โอเค
พร้อมยังเดี๋ยวเอาผมถือกล้องแล้วกัน เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง ไป อ่านต่อให้มือเดียวด้วยครับงอนอ่านั่นน่ะโอ้ยนำหน้านำหน้าได้ไงนำหน้าได้ไงเฮ้ยเฮ้ย ไหวเปล่าไหวเปล่าเฮ้ย
ไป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 
ไหวเปล่าไหวเปล่า ไม่แซงอ่ะไม่แซงอ่ะ ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่าเฮ้ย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 แซงมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยแซงก่อนแซงก่อน โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ทุกคน ไอเด็กเป็ด ไอชิบหาย
เฮ้ยพี่ผมขอโทษ
มันเบียดผมโอ้โห มึงเบียดใคร ทุกคนเป็นแถบเลยเลย
อุ้ยล้มแล้วเหรอ
มันเป็นแถบเลย
ล้มแล้วเหรอ
นี่ตกลงใครชนะ
นะผมดิ
เฮ้ยครับทุกคนเพราะว่าน้ำตรงนี้มันไม่มีให้โดดนะครับ มันมีแต่ทุ่งนาโดดทุ่งนาเดี๋ยว ไม่เอาดีกว่ามันมันไอ้นี่ครับทุกคนเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวขอเด็กๆเปลี่ยนกติกาให้พี่ทำอะไรเดพี่แพ้เอาทำอะไร
ปั่นจิ้งหรีด
อะไรนะ
ปั่นจิ้งหรีดห้ารอบ
พร้อมเพียงกันกี่รอบ
ห้ารอบ
โอเคเดี๋ยวผมให้เด็กถ่ายให้เดี๋ยวผมคนจริงทำจริงอยู่แล้วห้ารอบก็ห้ารอบอ่ะ หมุนสุดลงสุดด้วยทุกคนโถ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ปันก็ปันดูแล้วจดจำมันจับยังไงจิ้งหรีด ยังไงวะ
ไม่ไม่
เลี้ยวบอกเลี้ยว
นี่
เออใช่ใช่
อ่า งั้นนะ
หนึ่ง สอง
สองทำไมมันนานจังวะ
สาม สี่
เออเริ่มมึน
ห้า
เสียบยืนให้ตรง
มือหนักครับ
ครับเดินไปดิครับ
มึงลองไหมล่ะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไป อยู่ท้ายกันเลยเฮ้ย โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับถ้าคลิปใหม่ถ้ายังไม่แจ้งเตือนก็สามารถกด ยกเลิกติดตามแล้วกดติดตามใหม่แล้วกดกระดิ่งใหม่นะครับมันจะแจ้งเตือนนะครับผมลงคลิปทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับผมคลิปของผมไม่ว่าจะคลิปเกมคลิปเกรียนคลิปแกล้งมาหมดมาเต็มระบบครับทุกคนสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับไปแล้วครับวันนี้บ๊ายบาย